ครับนี่คือ ห้องสโมสรแขวงทางหลวงครับทาง
บรรยายไปเลยบรรยายไปเลย บรรยายไปเลย
รัฐมนตรี ท่านมาราชการที่สุรินทร์นะครับ มาตรวจ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างในห้อง ทานอาหารนะครับ ซึ่งอยู่ใน สำนักงานแขวงทางหลวงสุรินทร์นะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่า ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็มีโอกาสได้มารอต้อนรับท่าน รองนายกรัฐมนตรีครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ และก็รัฐมนตรี คมนาคมครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็ ท่านรัฐมนตรีช่วยผู้หญิงคนนึงนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสำนักงานครับในระหว่างที่รอท่านรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ ก็ เป็นบรรยากาศ
ครับตอนนี้ก็ ทางแขวงการทางสุรินทร์นะครับได้ เป็นการจัดเลี้ยงต้อนรับคณะท่านรัฐมนตรีและผู้ติดตามนะผู้ติดตามอีกหลายท่าน ครับท่านเลขาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พิจิตร พูลทันครับ ตอนนี้เพจข่าว Kon Surin Tamdee เราก็ได้มานะครับถ่ายทำนะครับ ที่พี่น้อง นะมาให้การต้อนรับและภาคส่วนหน่วยงานราชการนะครับ ก็ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารนะครับ อยู่หลายๆซุ้มนะหลายๆซุ้มนะตอนนี้ ครับเดี๋ยว เราจะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับการจัดเตรียมต้อนรับ คณะรัฐมนตรีนะครับ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะแล้วท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับตอนนี้ก็ อากาศก็เย็น บ้างร้อนบ้างฮะอยู่ตามพุ่มไม้ชายคานะเป็น ตามภูมิประเทศนะ อยู่อย่างอากาศสดชื่นแจ่มใส ครับวันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาถ่ายทำนะครับที่ แขวง ทางหลวงสุรินทร์นะครับตอนนี้พี่น้องเราก็มากัน มากหน้าหลายตานะครับตอนนี้ครับท่านนายอำเภอ ปราสาทนะครับท่านชิรวัฒน์ทองปรีชานะครับ ท่านก็มารอรับคณะรัฐมนตรีนะ ด้วยกันนะครับตอนนี้พี่น้องกำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะ เพื่อที่จะ รอ ต้อนรับท่านคณะรัฐมนตรีนะ อากาศก็ร้อนบ้างเย็นบ้างก็อยู่ใต้ร่มไม้ก็เย็นหน่อยครับเป็นอากาศเย็นธรรมชาตินะ เย็นตามธรรมชาติ ตอนนี้พี่น้องก็รับประทานอาหารอยู่นะครับ อยู่กันหลายๆท่านนะครับหลายภาคส่วนนะหลายภาคส่วนที่มาให้การต้อนรับ คณะรัฐมนตรีนะ ครับเดี๋ยวเราก็ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับดูบรรยากาศไปก่อนเดี๋ยวเราค่อย
คือบรรยากาศข้างนอกครับห้องประชุม ที่มีผู้มารอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากทุกภาคส่วนครับประชาชนทั่วไป ท่านรอง ท่านเลขาท่านผู้ว่านะครับ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรี ช่วยและท่านรองนายกครับก็ประชุมอยู่ในห้องนี้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับท่านคงจะได้ออกมาให้พวกเราได้สัมภาษณ์กันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆสำนักงาน แขวงทางหลวงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่สื่อมวลชนมาทุกสำนักครับมารอ ทำข่าวและสัมภาษณ์ท่านนะครับ ครับตอนนี้ก็ ภายในห้องประชุมวีรพลปัทมานนท์ของ แขวงทางหลวงสุรินทร์ครับก็ ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านสุเทพสุทินเทพสมศักดิ์เทพสุทินครับขอไปครับ ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะธุรกิจครับท่านก็ได้ประชุมเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ ทางหัวหน้าภาคส่วนต่างที่มาร่วม รับ ต้อนรับท่านก็กำลังทยอยออกจากห้องประชุมนะครับ ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญชื่นตาครับ ก็ ทุกภาคส่วนครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคมนาคมครับในจังหวัดสุรินทร์ครับได้มาร่วมต้อนรับท่าน บรรยากาศตอนนี้ก็หลายๆหน่วยงานก็มากันครับ ครับเดี๋ยวสักครู่ทาง
ถ่ายภาพร่วมกันเชิญด้านใน นะคะท่านคงจะทานข้าวแบบเร่งรีบ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า กับพี่น้องศรีสะเกษบอกว่ารออยู่นะคะค่ะ ค่ะ ถ่ายรูปตรงไหนคะ มีทางแขวงการสุรินทร์ค่ะขอเรียนเชิญถ่ายรูปด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีหลังออกจากนี้นะคะมีจัดเก้าอี้ถ่ายรูปด้านหน้าค่ะเรียนเชิญ
คือบรรยากาศ
ค่ะ ถ่ายรูปค่ะเชิญถ่ายรูปด้านหน้าค่ะ ตอนนี้นะคะทางแขวง ทางหลวงสุรินทร์
ไม่โทรศัพท์มันจะได้กว้างไงแต่กล้องใหญ่นะ อ๋อผม24พอได้อยู่พี่ ได้อยู่เนาะ ได้
นิดนึงค่ะพี่คะขออนุญาต
โอ้โหใช้ได้เลย
ท่านสมศักดิ์มาแล้ว
เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เอาเชิญนี่ก่อนครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
มาแล้วได้ จัด ขอนั่งเป็นทางการก่อนนะครับ ถอยก่อนครับถอยก่อนครับเดี๋ยวเอาความสวยงาม เอาขออนุญาตนะครับ
ถอยหน่อยค่ะ
ขอสองท่านขออนุญาตเลยครับเดี๋ยวก่อนถอยก่อนครับ เพื่อความสวยงามครับผมขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็ ท่านรัฐมนตรี ว่าการ แถลงข่าวเลยนะครับ
2 3ครับ พร้อมนะครับ1 2 3ครับ นะครับ ครับ
ถ่ายวิดีโอ
ทานข้าวก็ทานกรอบ
จากที่เข้ามานะครับ
สจโลกศรีรังชนเผ่าสุรินทร์ครับ กับท่านรอง
ผมชมเนี่ย
ง่ายที่สุด ได้น้ำแล้วก็เร็วก็ช่วยแสง
ก็
หรือยกระดับอ่างเอาเป็นคันก็ได้1 เมตรนี่ ประหยัดครับ 1 เมตรที่ท่วมเยอะนะ ก็เฉพาะพื้นที่มันนะฮะเพราะว่า50หรือเมตรนึง พอดีเลย กันแนว ครับผมก็คุณลอกพร้อม กันแนวขอบเขต ลงทุนน้อยแต่ว่าได้น้ำเยอะ สองที่ได้ว่า สองที่ ครับผม เข้าห้องน้ำพอดีฉี่ปวดฉี่ หาได้เป็นอย่างนี้
ตอนนี้
โอ้ไม่หอมครับเรื่องของหวาน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตรบุญธรรม และท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับท่านกำลังสนทนานะครับ
มันก็มีช่วงอ้วนช่วงผอมอ่ะมันก็มีหลายช่วงเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็กำลังป่องป่อง
ที่เดียวมันไม่ได้
คือเหมือนกับอะไรนะพอไปอยู่ที่กระทรวงแล้วมีแต่คนเอาของอร่อยมาให้กิน
พอจิ้ม
อ๋อมันก็เลยแบบป่องขึ้นมา
นี่คือไม่ใช่ผมจิ้มนะแต่ว่ามีหน้าที่เสนอความต้องการของชาวบ้านเอง
ก็อย่างนี้นะโอ้โหดูทำไมขวัญใจดีแท้ตัวนี้นี่
ครับ
อ้าวท่านทนาย
ทนายประดับ
ทนายประดับ นี่ประดับ
เอารถพี่ไหน
นี่ไปรถจี
รถต่อนะ
นั่นกันหลัง มีกันที่สาม
ไม่ครับกำนันเหรอ
ไม่เด็กกลับไปกิน
ครับตอนนี้ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็ ออกจากห้องน้ำแล้วครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับตอนนี้ได้เดินทางออกจากห้องน้ำนะครับก็รับประทานยานะครับจะรับประทานยานะครับก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอท่านยาที่คุณไหมล่ะจะได้ฟ้องทีเดียวเลยทนายครับ
ครับตอนนี้ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านกำลังเดินออกจาก ห้องรับประทานอาหารนะครับพร้อมกับท่านสสมนิตสาวพุ่มแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านพิจิตรบุญทันและท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับท่านก็ได้ เดินออกจาก ห้อง อาหารของ แขวงการทางสุรินทร์นะครับแขวงทางหลวงสุรินทร์ของเรานะครับ ตอนนี้ท่านก็ได้ เดินทางออกไปในด้านนอกนะครับ
การมอบหนังสือให้กับท่านสสอบตนะครับ
ท่านสสกล้องนี้ครับ อยากแล้วเรา จะได้เห็นใส่กล้องเรา
ตอนนี้ทาง ก็ กำลัง ต้อนรับท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ครับ ตอนนี้ท่าน สุริยะจุลกิจครับแล้วก็ท่านรองนายกครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ท่านรองนายกก่อนนะครับ ครับท่านครับภารกิจที่ท่านรองนายกลงมาพื้นที่สุรินทร์วันนี้นะครับมีนโยบายหรือเรื่องเร่งด่วนอะไรเป็นพิเศษที่จะฝากชาวสุรินทร์ไหมครับ
วันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากท่านสสสุรินทร์ พรรคเพื่อไทยที่สังกัดเนี่ยเขาก็เรียกร้อง ให้ มาดูนะครับ แล้วก็มีหลายเรื่องที่ได้คุยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของคมนาคม เรื่องของน้ำ เรื่องของการแก้ปัญหา ความยากจน แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกที่มีเป็นอุปสรรคของการพัฒนา จังหวัด แล้วสิ่งที่อยากได้มากที่สุดในขณะนี้คือสสรับฟังจากนักธุรกิจ อยากได้สนามบิน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็เช็คให้ด่วนเลย ว่า ติดขัดอะไรนะฮะซึ่ง ท่านก็อยากจะทำให้เพราะว่าคนสุรินทร์เนี่ย มีประชากรถึง1,300,000 กว่าคนมีผู้แทนราษฎร8เป็นจังหวัดใหญ่มากนะครับ ระบบ ขนส่งต่างๆในด้านของผู้คนนะครับก็มีบอกว่า สุรินทร์ไปกรุงเทพช้ากว่าคนนราธิวาสมากรุงเทพอีกไอ้นั่นมันขึ้นเครื่องบินได้ของเราต้องไปรถยนต์หรือจะไปขึ้นเครื่องบินก็ต้อง รอ นั่งรถยนต์ไปอีก85 กิโลเมตรจะถึงสนามบินอะไรต่างๆนี้ก็ ท่านสสนะครับก็รักพี่น้องประชาชนก็เป็นห่วงใย แล้วก็ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องกับผมก็มีเรื่องของน้ำก็ได้พูดคุยแล้ว สำนักงานน้ำ สำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็บอกห้วยเสนงก็ในปีงบประมาณหน้าก็จะ จัดให้นะ เรื่องที่เร็วๆที่ตอบได้ก็ประมาณนี้ครับ
ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีครับวันนี้มีเน้นย้ำหรือว่ารับเรื่องอะไรบ้างครับที่พูดคุยกัน
คือเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับได้ให้นโยบายกับทุกคนนะครับ ว่า ท่านเลขาควรจะหาเวลาไป ไปพบกับพี่น้องประชาชนไปฟัง สมาชิกสภาผู้แทนพื้นที่ว่ามีความต้องการ และรับข้อมูลทั้งหมดนะครับ อะไรที่ เจ้ากระทรวงสามารถทำได้ก็ทำไปถ้ามีอะไรที่ติดขัดก็ไป กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งผมก็ถือว่าเขามาที่กรมทางหลวงศรีสะเกษที่จะเป็นพื้นที่2 วันและวันนี้สิ่งที่ทางสสต้องการนะครับก็คือเรื่องของถนนสายหลักต่างๆซึ่งผมได้พาอธิบดีกรมทางหลวงอธิบดีกรมทางหลวงก็เข้ามารับฟังด้วยแล้วก็ได้มอบให้รัฐมนตรีได้มอบให้อธิบดีทั้งสองท่าน รีบไปดำเนินการในสิ่งนี้ถ้าเป็นงบประมาณ ปีหน้าก็จัดให้ส่วนเรื่องค่าถนนหนทางที่จำเป็นต้องซ่อมอยู่ก็พยายามจัดงบลงไปดูแลตรงนั้นแล้วผมให้นโยบายผมด้วยเรื่องของ การที่จะต้อง ในขณะนี้ถนนที่ผ่านมาเนี่ยมีการสร้างนะครับก็ต้องพยายามสร้างให้ทันเวลาครับต้องพยายามแข่งเวลาและในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลความปลอดภัยดูแลช่วงการก่อสร้างว่าจะต้องมี จุดแสงสว่างกลางคืนให้เพียงพอเพราะไม่เอาแล้วเดี๋ยว เวลาช่วงก่อสร้างเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุสิ่งนี้คือสิ่งที่ผม ได้มอบนโยบายไปครับ
มีจุดยุทธศาสตร์ไหนที่จะต้องดำเนินการพิเศษนะครับ หรือว่าได้รับ ข้อเสนอยื่นมาอยากให้รัฐบาลดำเนินการ
ครับก็
ได้มองเป็นกรอบไปเพราะว่าตรงไหนบ้างที่จะต้องเป็นจุดที่จะดำเนินการเป็นจุดพิเศษอะไรอย่างนี้
ครับจุดพิเศษนี่ก็ ที่ฟังสสในพื้นที่ในสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าผมสั่งให้ยุทธศาสตร์สายหลักมี2โครงการดำเนินการ ใกล้ๆ
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ
ครับครับได้ครับโอเคครับ
ครับผม
ได้ครับดีๆครับ
ตอนนี้ครับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ท่านก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจการรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่มารอรับ ท่านก็ขึ้นรถแล้วครับท่านกำลังจะเดินทางต่อครับเดินทางต่อไป ยัง จังหวัดศรีสะเกษครับในช่วงบ่ายครับ นะครับท่านขึ้นรถตู้ไปแล้วครับกับท่านรัฐมนตรีช่วย คมนาคมอีกท่านหนึ่งครับท่าน ธนาธรครับ มีท่านมาส่งครับมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เราครับท่านรองชำนาญชื่นตาครับก็ได้มาส่งท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับ
คุยงานต่อครับผม
ตอนนี้ก็ขบวนของทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับและก็รัฐมนตรีคมนาคมก็ไปแล้วครับ ท่านเดินทางต่อไป ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ท่านก็ไปมารอส่งท่านครับ
นายเข้าห้องน้ำก่อน
ก็ได้ครับ
ตามไปเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวคุณนายขึ้นรถ
ตอนนี้ท่านไปแล้วครับ